ก็ ขึ้น dyno แล้วก็มัดก่อน ไหน
ก็เรามาดูขั้นตอนการที่จะเอารถมาจูนนะครับ ขึ้น dyno นะครับ ก็อยู่ช่วงนี้เราเอารถขึ้นมาละเรียบร้อยแล้วเนาะ
แล้วก็เสีย
ผูกรถเรียบร้อยเสียบปลั๊กเสียบอะไรเนาะ
บสายพวกนี้ตอนนี้รถอยู่ในขั้นตอนไหนคะพี่ชัย
Backup ข้อมูลจาก ECU เข้าคอมก่อนครับ
อ๋อเราก็ต้อง backup ข้อมูลนะครับ
แปะ backup อ่ะ
ใช่เพราะว่าเผื่อมีอะไรเราจะได้โยน
backup
ไฟล์โรงงานกลับเข้าไปได้
อ๋อ
ก็คือ backup ข้อมูลเก่าของรถนะครับ เก็บไว้ในข้อมูลใน
เก็บไว้ใน
ของคอม
CPU
คอมพิวเตอร์ก่อน
ก่อน ถ้ามีปัญหาอะไรก็ยังคืนค่าเดิมได้
ครับ ใช่ เพื่อความปลอดภัย
เพื่อความปลอดภัยนะครับ ก่อนที่เราจะ
ก่อนที่จะทำการจูนใช่
จูน ครับ
งั้นเดี๋ยวพอ backup เสร็จต่อไปก็คือจูนและ
backup เสร็จก็โยนตารางเริ่มต้นเข้าไป
อันนี้คือตัวปล่อยท่อไอเสีย
ตัวดูดควัน
ดูควันออกไปนะครับ
ควัน
ตัวดูดควันแล้วก็มีตัววัดค่าไอเสีย
อ๋อมีดูด
อ๋อมีวัดค่าไอเสียด้วย
ใช่ครับเราจะวัดค่าไอเสียว่าเราสามารถเติมน้ำมันเข้าไปหรือต้องลดปริมาณน้ำมัน
โอเค
อ๋อเติมรถได้ด้วยนะ
ครับ การจูนก็ นี่ การจูนก็เพื่อให้ ค่าที่เวลาเขาเปลี่ยนกรองมาเนี่ยอากาศมันดูดเข้ามากขึ้นเราก็สามารถอัดน้ำมันได้มากขึ้นหรือถ้ากรองมันแบบใหม่
อ่า อ๋อ
ที่เปลี่ยนมาอากาศเข้าน้อยลงเราก็ต้องลดน้ำมันเพื่อให้อากาศสมดุลกับน้ำมัน
อืม
น้ำมันมันจะได้พอดีไม่หนาไม่บางจนเกินไป
ให้อัตราการใช้มันเหมาะสมที่สุดนะครับใช่
ใช่ มันจะมีสูตรของมันอยู่คร่าวๆ
อ่ะงั้นถามคนไม่รู้เลยค่ะว่าแบบแล้วทำไมต้องเอารถมาจูน เพื่อ
ลดความร้อนของเครื่องยนต์อย่างแรก
อ่า
แล้วทำให้รถแรงขึ้น
ก็ เพื่อลดความ
หรือไม่
ลดความร้อน
ร้อน ของเครื่องยนต์
เครื่องยนต์
ครับ
ก็อย่างที่พี่เขาบอกตอนแรกให้มันสัมพันธ์กันระหว่างกรองกับอัตราการปล่อยของเสีย
คือ
เพราะว่า ดั้งเดิมฮาร์เลย์มันถูกกฎหมายของอเมริกา เรื่องสิ่งแวดล้อม มันก็เลยต้องการจำกัดน้ำมันให้บางที่สุดเพื่อ
อ๋อ
ค่าเสียมันจะไม่เลยค่ามาตรฐานที่ กฎหมายมันออกมามันก็เลยทำให้ น้ำมันค่อนข้างบางพอน้ำมันบางปุ๊บเครื่องยนต์ร้อน
อ๋อ
ครับ
ก็เลยต้องมาจูนเพื่อแก้ในจุดนี้
ก็มาจูนให้มันแก้ที่จุดที่มันร้อนเกินไปเนาะ
มันจะได้ไม่ร้อนโอเคค่ะงั้นก็เดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยวปล่อยพี่ชัยเขา
อ๋อ ตาม step เลยนะ
จูนต่อใช่ค่ะ
ตอนนี้ก็จูนเสร็จแล้วครับ
แล้ว
จูนเสร็จแล้วก็มาดูผลลัพธ์กันดีกว่านะฮะว่าได้อะไรกันบ้าง
จาก ตารางแรก ม้า 84 แรงบิด 119 นิวตันเมตร
ครับ
ก็มาเป็นกราฟสุดท้ายก็คือ 92.2 เป็นแรงม้า ส่วนแรงบิดอยู่ที่ 125.9 นิวตันเมตร ก็เพิ่มขึ้นประมาณถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์
ขึ้นมาอีก
ถือว่าขึ้นได้เยอะตัวนี้
ขึ้นได้เยอะเลยใช่ไหมครับ
ครับถือว่าขึ้นได้เยอะ
ก็อัตราเร่งอะไรคือก็ดีขึ้นมากว่าเก่าเยอะเลยโอ้โหเนี่ยครับ
ดีหมดเลยครับ ครับ อันนี้จะเป็น
ผลต่างนะครับ
ส่วนคนส่วนใหญ่จะดูกราฟตัวนี้ แต่ช่างจูนจะไม่ค่อยดูตัวนี้ จะดูตัวนี้
ตอนนี้
<laughs> นี่จะเป็นตารางน้ำมัน
ตารางการใช้น้ำมัน
ตารางใช้น้ำมัน
ยังไงครับดูไม่เป็น
ตัวเลขธรรมดาของรอบมันจะอยู่ที่ประมาณสัก20 12 จุดกว่าๆเนี่ยครับ ตารางที่จบคือตารางส้ม เส้นจะค่อนข้างตรง
อ๋อ
ครับ
มัน
มันจะกินน้ำมันค่อนข้างสม่ำเสมอ
ดูค่อนข้างเสถียร
ใช่ ส่วนนี้คือช่วงนี้จะเป็นน้ำมันหนาและไล่ขึ้นไปบาง ครับ ก็เลยต้องปรับช่วงปลายลงมาให้มันหนาขึ้น อะไรประมาณนี้นี่คือตารางน้ำมันคร่าวๆ
อ๋อ ครับแต่คือเส้นผลลัพธ์เราใช้เส้นสีส้มใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เพราะว่ากราฟสุดท้ายจะเป็น กราฟสุดท้ายที่วัดได้จะเป็นกราฟสีส้ม
อ๋อ
จะเป็นเส้นข้างบนสุด
ครับ
เส้นกลุ่มที่จะเป็นเส้นแรงม้า
เส้นแรงม้า
ครับ ส่วนเส้นกลุ่มด้านบนนี่จะเป็นเส้นแรงบิด
เส้นแรงบิด
ครับ
อ๋อ งั้นก็คือเราก็ทำการจูนไปเรื่อยๆเนาะจนกว่าจะ
ครับ ดันไปเรื่อยๆ
ได้จุดที่ดีที่สุด
ครับผม
ครับก็คือจุดสุดท้ายตรงนี้นะครับผลลัพธ์
ใช่ ประมาณนี้ นี่เป็นเครื่อง Road Glide 107 Q
107 คิว
stage 1 เปลี่ยนท่อ กับไส้กรอง high flow ครับ
ก็จบแล้วนะครับการจูนรถวันนี้
ครับ
ไม่ใช่โทรศัพท์หนู
นะครับ ก็ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะดีขึ้นอย่างนี้ครับถ้าสนใจไงก็ลองจูนรถกันยังไงก็มาติดต่อดูนะครับ
โทรศัพท์ใครอยู่ในห้องวะพี่?